คุณรู้ไหมว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นของมอเตอร์ไซค์ในตอนที่เกิดอุบัติเหตุซ่อมทีเสียเงินหลายหมื่นหลายคนจึงเลือกติดตั้งแคชบาร์หรือโครงเหล็กที่จะช่วยป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้น แต่รู้ไหมด้วยวัสดุที่เป็นเหล็กหากเกิดการล้มถลายไปสีกับพื้นถนนขึ้นมาอาจทำให้เกิดประกายไฟได้ แต่ปัญหานี้สามารถป้องกันได้ง่ายๆ เพียงแค่มีอุปกรณ์ชิ้นนี้ นี่คือประกับกันล้มจาก Rider89 อุปกรณ์ที่จะช่วยป้องกันความเสียหายของแคชบาร์และตัวรถได้อีกหนึ่งชั้น ด้วยวัสดุที่ทำมาจากไนลอนซิกที่มีความเหนียวทำให้ไม่กรอบไม่แตกแม้จะใช้งานไปนานหลายสิบปี อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องก็ครบทั้งตัวประกับพลาสติกรอง 4 ชิ้นน็อต 4 ตัวประแจหกเหลี่ยมสำหรับไขและจาระบีไว้ใช้ป้องกันน็อตรูดการติดตั้งเนี่ยไม่ยาก แต่ใครที่ซื้อไปติดเองก็พลาดกันมาเยอะแล้วงั้นไปดูวิธีที่ถูกต้องกันครับ เริ่มจากเราต้องดูก่อนว่าจุดไหนของแคชบาร์ที่คาดว่าจะเกิดการปะทะมากที่สุดหากเกิดอุบัติเหตุต่อมาก็ทำการวัดว่าจุดนั้นมีขนาดเท่าไหร่ส่วนใหญ่แคชบาร์ของทุกแบรนด์ที่เขาทำกันจะมีอยู่2ขนาดครับไม่ 25 มิลก็ 20 มิลถ้าเกิดเป็นแคชบาร์ขนาด 20 มิลเวลาติดตั้งเราก็จะใช้พลาสติกรองทั้ง 4 ชิ้นเลยแต่ถ้าเกิดเป็น 25 มิลใช้พลาสติกรองแค่ชิ้นเดียวก็แน่นแล้วครับหลังจากใส่พลาสติกรองก็ฉีกซองจาระบีแล้วป้ายที่ปลายน็อตตัวผู้ให้ครบทั้ง 4 ตัวป้องกันน็อตรูดเวลาเราขันจากนั้นก็นำน็อตตัวเมียใส่ไปที่ตัวประกับด้านหลังให้ครบทั้ง 4 จุดต่อมาก็ประกบเข้าตรงจุดที่เราเล็งไว้และใช้ประแจหกเหลี่ยมที่มีให้ขันน็อตให้แน่นแต่ถ้าหากมีเครื่องมือที่ดีกว่าก็จะช่วยประหยัดเวลาได้เมื่อขันครบแน่นทั้งหมดแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นแค่นี้เองครับง่ายใช่ไหมส่วนใหญ่ถ้าเป็นแคชบาร์หน้าเต็มแบบนี้จะติดกันอย่างต่ำข้างละ 3 ตัวรวมเป็น 6 บางคันเน้นป้องกันเยอะติดข้างละ 5-6 ตัวก็มีครับเพราะนอกจากจะช่วยป้องกันความเสียหายได้แล้วยังช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับแคชบาร์และตัวรถมากขึ้นอีกด้วยครับถ้าอยากได้ประกับกันล้ม Rider89 ที่จะช่วยให้รถของคุณสวยขึ้นและได้รับการป้องกันที่มากขึ้นแบบนี้หาซื้อได้แค่ที่ Rider89 ทั้ง 6 สาขาเลยครับและถ้าหากกลัวว่าติดตั้งเองแล้วจะพลาดที่ Rider89 เขามีช่างพร้อมให้บริการติดตั้งไม่ต้องรอนานอย่ารอให้เกิดอุบัติเหตุก่อนป้องกันไว้ก่อนเกิดความเสียหายใครที่เคยติดตั้งประกับกันล้มเองแล้วน็อตรูดบันทึกคลิปนี้ไว้และถ้าอยากสอบถามเกี่ยวกับอุปกรณ์แต่งรถสไตล์ทัวริงชิ้นไหนคอมเมนต์มาครับ